คำต้องห้ามยกกำลัง Cup สองพันยี่สิบเอ็ด สาย A รอบที่ สอง จากการแข่งรอบที่แล้ว เทพลีลาได้โชว์ลีลาอันแพรวพราวจนขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง
ตอบเกมเร็ว เริ่มสั่ง
ลิ้น
และตามมาด้วย softpomz ที่มีเทคนิคอันเหนือชั้นไม่แพ้กัน
ก่อนหน้านี้เราเคยเจอกัน ใช่เราเคยเจอ
ใครจะเป็นสองทีมที่ได้เข้าสู่รอบ final และเป็นเจ้าแห่งเกมคำต้องห้ามประจำปีนี้
แล้วคนที่ได้เข้ารอบได้แก่
เริ่มเกมได้ คลิปนี้สนับสนุนโดย Oxycure Sulfur Soft สบู่ลดสิว ผิวหน้ามัน ภูมิแพ้ผิวหนัง ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย จากสารซัลเฟอร์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยผลัดเซลล์ผิว ลดรอยสิวได้เป็นอย่างดี
สวัสดีค่ะ หญิงค่ะ
จ๋าค่ะ
และนี่คือเกมคำต้องห้ามยกกำลังครับ สองพันยี่สิบเอ็ด
และเราได้รวบรวมอินฟลูเอนเซอร์ในช่องยกกำลังเพื่อมาแข่งเกมนี้ค่ะ
ใครจะมาเป็นแชมป์ประจำการแข่งขันครั้งนี้
กติกาของวันนี้ก็คือ ทุกคนจะมีคำบนหัวของตัวเอง ใครที่หลุดพูดคำบนหัวของตัวเอง แพ้ ถ้ารู้คำบนหัวของตัวเองด้วยแล้วก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนน
ไอ้สงแม่งเล่นกูแน่นอนมองกูตลอดสงเอ้ยคิดว่าเอ้ยเนี่ยสวยไหม
ระดับหนึ่ง
อืมมั่นใจนะเนี่ยแค่นี้แหละ วางยาไว้ก่อน
วางยาไว้ก่อน
เดี๋ยว comeback ส้มคิดว่าส้มเนี่ยเป็นสาวสวยไหม
พอตัว
พอตัวนะมั่นใจเหมือนกันมั่นใจเหมือนกัน
แล้วส่วนไหนที่คิดว่าเราแบบแบบดูมั่นใจที่สุดอะ
หู
ฮะ
ไหนโชว์สิ
อันนี้อันนี้คือมึงมั่นใจอะไรวะ ชอบไปวัดไหมฮะ
จะเข้าเรื่องธรรมะใช่ไหมล่ะ
ได้
ได้ได้ได้เอาดิเอาดิ
ที่วัดมีอะไรบ้าง ที่วัดวัดวัด
อย่าทวนคำถาม อ่ะคุยเรื่องวัดต่อไหมล่ะ
ได้
คุณคิดว่าในวัดมีผีไหม
ก็มี
คุณเคยได้ยินไหมว่าเวลาก้มหน้าดูอย่างนี้เราจะเห็นผีเคยได้ยินไหมเรื่องนี้
คุณเคยดูหนังสยองขวัญไหม
เคยโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต
แล้วคุณน่ะ
คุยเรื่องเพลงดีกว่า
ได้
คุณชอบฟังเพลงเก่าไหมล่ะ
ก็ก็พอได้คิดว่าตัวเองแบบสวยมันดูมั่นใจอะมึงดูมั่นใจอะเมื่อกี้
เอางี้พี่พี่ส่งคิดว่าเอ้ย
กูถามมึงอยู่
เป็นสาวยังไงเป็นผู้หญิงยังไง
กูน่ะนะเป็นสาวยังไงกูน่ะนะเป็นสาวยังไง
คุณส้มล้างเครื่องสำอางบนหน้าอย่างไรผมอยากจะรู้เพราะบางทีแบบคุณป้า
มั่นเหรอใช่ใช่ไหม
สวยอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
ไม่รู้เลยหล่อละ หลอก
คุณดูแลรักษาผิวบ้างไหมฮะ
ระดับหนึ่งทำไมดูไม่ออกอะดิ
ทาไหมทา
คำว่าผิวดีสำหรับพี่เติร์ด
ทาครีมกันแดด
แล้วมันแล้วมันเป็นไง
คุณสมบัติของผิวที่ดีคือยังไง
มันอันนี้ไหมมัน
ประกายแสง
ส้มทาครีมไหมฮะ
ทาครีมค่ะ
แล้วแบบว่าผิวหน้าเราดีๆอย่างเงี้ยเอ๊ะมันจะมีอะไรฝาดนะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
บลัชออน
ทำให้เราดูเป็นไง
สวย
สวย
ผมไม่ได้ถามคุณ
แววตาพี่พี่เติร์ด
ขอโทษขอโทษขอโทษ
สุขภาพดีมันดูสุขภาพดี
ผมงง
มันยังไงมันแดงยังไง
เป็นแจ๋เป็นแจ๋
これにて終了。
อะไรวะแดงเหรอคุณภาพผิวของพี่สงกรานต์บ้างดีกว่าค่ะผิวที่ดีเมื่อกี้พี่เติร์ดตอบแล้วค่ะผิวดีคือ
ได้เวลา
ส่องแสง
ส่องแสงส่องแสงส่องแสง
มันจ้าซะเหลือเกิน
เรียบร้อยเรียบร้อย
คุณทาครีมไหม
ฮะกันดำบ้างอะไรบ้าง
ทาครีมไหม
ทาสกินแคร์
อันนี้อะไร
ผื่นผื่น
ผื่นเหรอ
มึงจะบอกว่ากากอะไรอย่างนี้ก็คือให้คนดูเขารู้ไปว่ากูมีขี้กาก
ไม่ได้มันเหมือนมันเหมือนเป็นผดๆไง
อ๋อสกินแคร์เนี่ยทาที่ไหน
พี่สงนี่ไปนู่นไปนู่น
เดี๋ยวมึงตอบกูก่อนแก้ทาอะไร
เคยทาโลชั่นไหมพี่สง
เคย
หน้าปะอะไรวะ
หน้า
ไม่รู้ยอม อ๋อนุ่มเหรอ
คุณว่าคุณเป็นใคร
เว่ง
อะไรวิ่งอะไร
เพื่อนเว่งเพื่อนเว่ง
คุณเป็นเพื่อนพี่มากี่ปีแล้ว
หลายปีตั้งแต่เด็ก
กี่ขวบ
ประมาณห้าหกขวบกัน
จนถึงตอนนี้มันกี่ปีแล้ว คุณเป็นเพื่อนพี่มากี่ปีแล้ว
หลายปีตั้งแต่เด็ก
กี่ขวบ
ประมาณห้าหกขวบ
เหรอคะเหรอคะ
ครับ ครับ
อะไรวะไม่มีใครฆ่าฉันได้นอกจากฉันฆ่าตัวเอง
เอา โอ้โห
นอกจากคุณจะเป็นเพื่อนกับพี่เวงแล้วคุณมีเพื่อนอีกกี่คนครับ
มึงไง
นี่สงกรานต์ทำสารคดีอยู่ป่ะ
อย่างสีเหลือง
Yellow
ยัง
ซิปโป้
ยัง
วาโก้
<laughs> ทำไมมันถึงเร็วกันนะคุณต้องมีแบบ
กูเป็นคนบ้าๆบอๆนี่จะเล่นภาษาอังกฤษใช่ไหมภาษาอังกฤษอ่ะ
อ้าวมามามายัง ไง
is am are
วัดเบอร์
แปลว่าอะไร is am are
อยู่คือ อยู่คือ
ฮะเอาเร็วๆพูดชัดๆไม่
ยา
เอาเป็นอยู่คือเป็นอยู่คือเป็นอยู่คือ
ได้ยิน
อยู่คือ
เกมเร็ว
เร็ว
ถ้าสมมติตกใจร้องว่า ตกใจที่สุด
ว้าย
ใจมากๆตกใจนิดหน่อย
บ้าเหรอ เกมเร็วได้เร็วจริงๆเลยเว้ยรอบนี้
คุณเกมเร็วกว่าผมไหมถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ว้าวว้าวว้าว
ถ้าเจอลูกแมวทำไง
งุยงุย
เจอลูกกระต่ายทำไง
หยิบปกติพี่เป็นคนนิสัยยังไงบ้างคะ
ดีครับ
นอกจากดีค่ะคนเรามีมากกว่าหนึ่งมิติ
เรื่อยๆครับ
กอด
เฉียดเฉียด
ดี
ดีมึงตอบมึงตอบตลอดเวลาเลยว่ามึงเป็นคนดีอ่ะมึงต้องตอบความจริงมึงเป็นคนอะไร
เอาใหม่เอาใหม่ คู่อ่ะ
แถวนี้วะไปไป
เกมเร็วกว่าผมไหม
สบาย
นี่อะไร
หัวไหล่ตูด หัวนม
ใช่อันนี้อะไร
คันคนอื่นบ้างนี่อะไรซอฟ
คัน
นี่อะไรส้ม
แขน
นี่ขูดจนเลือดไหลแล้วนะเนี่ยนี่อะไร
เป็นเลือด
ขออีกทีอันนี้อะไร
คิ้ว
นี่อะไร
หัวนม
โอ้ยอันนี้แล้ว
กูรู้แล้ว ซอฟชอบดูซีรีส์ป่ะครับ อ่ะเดี๋ยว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 อ่ะชอบชอบดูซีรีส์ป่ะครับ
ดูแล้วก็คลายเครียดดี
ชอบดูซีรีส์ประเทศไหนครับ
ก็ชอบหมดนะเกาเกาเกาหลี
เธอเป็นคนแรกที่ปิงปองเล่นมาตลอด
หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากเลย
คุณเกมเร็วกว่าผมไหม
ได้
ถามปุ๊บแล้วตอบปั๊บเลยนะ
ถามปั๊บตอบปุ๊บ
มีดบาดเป็นอะไร
คันคัน
คนเหี้ยมีดบาดละขันมีดบาดละขันมีดบาดละขัน
อ้าวเออตายแล้วตายแล้ว มีดบาดแล้วเป็นอะไร
แผลไง
สามขีดเลยเขาเรียกว่าอะไร
เป็น
นี่เรียกอะไรคุณปองแผลเป็นแผลเป็น แท็กทีม นี่ข่วนจนแขนไหม้แขนไหม้แขนไหม้หมดแล้ว
คิดว่าน่าจะรอย สุดยอดเลยค่ะ
แม่งเอ้ย
เทียบ
คุณมองผมได้ไหม
คุณเจอผมแน่
มาดิ
เวลาคุณไป
ผมถามคุณตอบ
ได้ครับ
ถามผมตอบ
ได้ครับ
What is your name
รังสรรค์
คุณถามแล้วผมตอบ
เวลาคุณไปโรงภาพยนตร์คุณไปทำอะไรครับ
ผมไปดูหนังครับ
คุณไปทำอะไรครับ
กินน้ำอัดลม
แล้วคุณล่ะ
ผมชมภาพยนตร์ไง
ทำอะไรมากกว่าชมภาพยนตร์ไหม
นอน
นอนอะไร
ตีนไก่หน้าผาก คุณเติร์ดครับเสื้อสงกรานต์สีอะไรครับ
ผมรู้แล้ว
รู้แล้วเหรอ
คำบนหัวผมอะพิงค์ภาษาไทยคำข้างหน้า
อุ้ยทำไมรู้เร็วขนาดนั้น
คุณส้มลองทายท่าทางผมว่าผมทำท่าอะไรอยู่ ผมทำนี้ทำอะไรครับ
ชกผม
แล้วอย่างเงี้ยครับ เอ๊ะอ่าเอ๊ะเอ๊ะอย่างงี้
ชักกระเดว
ซอฟชอบดูหนังไหม
ชอบค่ะ
คุณตอบคำถามผมมาก่อน
อะไรอ่ะ
คุณชอบหนังแนวไหน
เฉยๆไม่ค่อยชอบดู
หรอชอบผู้หญิงแก้มป่องหรือแก้มตอบ
ถามใหม่
คุณชอบผู้หญิงแก้มป่องหรือแก้มตอบ
แก้มก้น
โอ้โหมันเลี่ยงทุกอย่าง
ไปผับพี่ชอบทำอะไร
ไปผับไปกินข้าว
ไม่เวลาเพลงดัง ๆ มาพี่ชอบทำอะไร
ผมรู้แล้วว่าบนหัวผมคืออะไร
จริงเหรอ พี่ปิงปองคะภาษาอังกฤษที่พี่ปิงปองได้ไหมคะ
ได้
อรุณสวัสดิ์
Good morning นิ่งนิ่ง
Good morning. Good morning. How are you? How are you?
ชม
เตะ
เฮ้ย
ตอบว่ากินแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวพี่โอคิดก่อนนะ
โอ้โหไอ้เอกการแสดง
เขามาตอบแล้วกันอ่ะเออ
คุยเรื่องสัตว์เลี้ยงไหมล่ะ
ได้
ส้มเริ่มก่อน
เลี้ยงหมาค่ะ
เลี้ยงหมาครับ
ทำไมพี่เต๋อชอบเลี้ยงหมาคะ
เพราะว่ามันมันมัน
การดูแลตัวเองเวลากินอาหารอะไรเงี้ยเราต้องควบคุมมันไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
หรอ
ใช่
กินกินอะไรก็ได้เหรอ
ชอบกินผักอยู่แล้ว
ฟิตเนสไหม
ฟิตเนสปิดก็เลยอยู่แค่ที่บ้านรอยยิ้มพี่ส้มคือน่ากลัวมากเลย
มาเอาหน้าเข้ามาใกล้แล้ว ในโรงพยาบาลเนี่ยมีอะไรบ้าง
เข็มฉีดยาเข็มฉีดยา
ในโรงพยาบาลมีอะไรบ้าง
เตียง
อะไรอีกในโรงพยาบาลมีอะไรบ้าง
คนไข้
ในคุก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 มีใครบ้าง
มีคนค่ะ
คนอะไรคนอะไร
มีผู้คุมค่ะ
ในโรงพยาบาลมีใครบ้าง
คนไข้
คนไข้แล้วใครอีก
ผีเออต้องมี หมอ
ผิดครับ
ใช่เหรอ
ยาก
ยากเพราะว่ายังไม่มีใครพยายามมามาลุม
ยากจริงไม่รู้เล่นอะไรดี
เขามาชอบ
โอ้ยากยากมาก
เมื่อรวมคะแนนจากรอบที่แล้ว ผู้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แก่ เทพลีลา softpomz
ในคลิปหน้าเนี่ย เราจะมาเจอผู้เข้าแข่งขันในรอบ บี สอง และเราจะได้ลุ้นกันว่าใครที่จะได้เข้าไปเจอกับเทพลีลาและ softpomz ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณออกซิเคียวนะคะ ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้มีปัญหาสิวเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เป็นสิวนึกถึงออกซิเคียว แล้ววันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องยกกำลังเพื่อที่จะไม่พลาดเกมคำต้องห้ามยกกำลังครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ